สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับเกมบอยเกม Channel อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ็บคอเกมมิ่งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอเวนขี้เกียจตัดต่อไอสัตว์ ยังไงเล่นมุกนี้ อ่ะ ที่ผมจะมาแจ้งในคราวนี้ครับก็คือ ผมนะครับจะไปไลฟ์สด ไลฟ์สดใน Facebook ด้วยนะครับผม เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้านะครับเราไปดูวิธีการไลฟ์สดของผมเลยครับผม เอาล่ะอย่างแรกนะครับไอ้คุณพิมพ์ไปว่า กรีด พลพิเจยสกลแบบนี้นะครับผม พิมพ์ไปแล้วนะครับเราก็จะเจอกับ Facebook ของผมนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปเสร็จปั๊บใช่ไหมครับ คุณก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอคลิปที่ผมกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ซึ่งจะมาพรุ่งนี้นะครับ เวลาประมาณห้าโมงนะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊าย